สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel นะคะ พี่น้องจ๋า สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะอ่าวันนี้น้องหวึ่งก็มีแนวทางฮานอยสูตรหนึ่งเม็ดอ่าฮานอยสูตรหนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋ามาแบ่งปันนะคะ งวดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะอ่าก่อนไปรับชมเนาะเราก็จะมาดูผลกันก่อนนะคะอ่าผลออกก็คือ เก้าแปดเก้า ล่าง แปดแปด เนาะซึ่งน้องบุ๋งก็ไม่มีนะคะ พี่น้องจ๋า พิเศษบนออก สามสองหก สองหก ก็ไม่มีเด้อมีแต่ สองห้า กับ สองเจ็ด พี่น้องล่าง เจ็ดสาม อ่าเด่นเจ็ดมานะคะ ตารางกำลังวันเจ็ดมานะคะ แล้วก็น้องหวึงมี เจ็ดสาม เนาะอ่าเข้า เจ็ดสาม นะคะ ส่วนปกติออก ศูนย์แปดสาม อ่าน้องหวึงก็มีแต่ เก้าสาม พี่น้องจ๋าอ่าล่างไม่มีเนาะ วี ไอ พี ออก ห้าสองสอง ห้าสองสอง ก็หลุดไปนะคะ พี่น้องจ๋า ส่วนล่างออก สองแปด แน่น้องหมึงก็มีแต่ สองเจ็ด สองห้า เนาะอ่าหลุดไปนะคะ เข้าคู่เดียวนะคะ เข้าพิเศษล่างเจ็ดอ่าสามเจ็ด ตรงๆเนาะพี่น้องจ๋า วันนี้ก็เข้ามาคู่เดียวตารางกำลังวันไม่เข้าเนาะแต่ว่าก็มีเก้านะคะ สี่ไม่มานะคะวันนี้ อ่า มาตามต่อกันของวันที่ ยี่สิบสอง นะคะ พี่น้องจ๋า เข้าคู่เดียวก็ยังโอเคเนาะยังดีกว่าหลุดนะคะ พี่น้องจ๋า อ่าตามต่อ ยี่สิบสอง นะคะ อ่าวันที่ ยี่สิบสอง นะคะ พี่น้องจ๋าก่อนไปรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะเพราะว่าน้องหวึงเองก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนนะคะ คำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ เผื่อมีตัวที่ชื่นชอบเนาะพี่น้องจ๋าถ้าชอบก็ค่อยตาม ถ้าไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะคะ อ่าสำหรับวันที่ ยี่สิบสอง ตารางกำลังวันนะคะ ก็มี สอง มี แปด เจ็ด แล้วก็ ห้า นะคะ อ่าส่วนตัวเด่นนะคะจะเป็น เก้า กับ สาม เก้า กับ สาม อย่าลืมวิ่งรูดด้วยนะคะสำหรับสูตรนี้เนาะถ้าใครชอบวิ่งชอบรูดนะคะ อ่าเก้าตัวเจาะก็จะมี เก้าหนึ่ง เก้าสอง อ่าเก้าสาม เป็นอีกคู่หนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋าอยู่ด้านบนเด้ออย่าลืมยกลงมาเด้อ เก้าสี่ อ่าสามก็จะมี สามสอง สามสี่ สามห้า นะคะ ส่วนชุดกันนะคะพี่น้องจ๋า อ่า ถ้าพี่ๆไม่ชอบตัวที่น้องวึงจับคู่ให้นะคะ ก็สามารถจับในตารางกำลังวันได้นะคะ พี่น้องจ๋า หรือจะนำในตารางกำลังวันไปวิ่งไปรูดได้นะคะ อ่า ชอบ เผื่อชอบไม่เหมือนกันเนาะ พี่น้องจ๋า ชื่นชอบตัวไหนก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ อ่า ชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะ พี่น้องจ๋า ชอบตัวไหนก็อย่าลืมไปกลับเด้อ อ่า เดี๋ยวมาดูตัวที่น้องหวึงชอบนะคะ อ่า อันนี้เป็นอีกคู่หนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋า เก้าสาม นี่ อ่า เก้า ที่น้องหวึงชอบนะคะ ก็คือ เก้าสี่ นะคะ สามสอง สามห้า นะคะ อ่า แล้วก็ สามเจ็ด ศูนย์แปด นะคะ พี่น้องจ๋า อ่า ชื่นชอบตัวไหนก็ตามได้นะคะ หรือว่าพี่ๆชอบตัวไหนก็เลือกเลย เลือกได้เลยนะคะ พี่น้องจ๋า อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ อ่า แต่ เก้าสี่ นี้น้องหวึงชอบมากเลย ก่อนออกไปก็ขอกำลังใจเช่นเคยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า สุดท้ายนี้น้องหวึงก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ มีโชคมีลาภ เงินทองไหลมาเทมา ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ